สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Titan Strike เกมนี้ก็เป็นเกมมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ คือเราสามารถโหลดได้บน Play Store เลยนะ โอเคครับ มาเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับ อือหือ ภาพภายในเกมนี้ก็ถือว่าสวยเอาเรื่องอยู่นะครับ เหมือนว่าเกมนี้มันจะเป็นเวอร์ชัน fan-made นะ มาครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะ นี่ โอ้โห นี่ครับ เขาเรียกว่าที่โหนหรือว่าอะไรนะ อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ คือไอ้เครื่องมือที่เราโหนผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับ ใครที่จำได้ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ อันนี้ก็เป็นไททันนะ เดี๋ยวเราจะจัดการไททันตัวนี้กันนะครับ โอเค รู้สึกว่าเกมนี้เราจะสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับ เกมนี้ก็จะมีทั้งโหมด single player และก็โหมด multiplayer นะครับ มา ก็ถือว่าเป็นเกมที่แบบครบเครื่องเลยนะครับ เล่นกับเพื่อนก็ได้ เล่นคนเดียวก็ได้นะครับ ชิบหายแล้วไง โอ้ย ตูดไททัน โอเคครับ นี่พร้อมลุยนะ ฟึบ เหมือนว่าเราต้องฟันที่คอนะครับ โอเค โอ้โห ผมว่ามันเล่นยากเอาเรื่องเลยนะ คือผมก็ไม่ค่อยถนัดเกมแนวนี้สักเท่าไหร่นะครับ โอเค ฟันไปแล้ว มาครับท่านผู้ชม อีกตัวหนึ่งนะ โอ้โห เราใกล้จะตายแล้วเนี่ย แดงหมดเลย จอแดงนะครับ เรียบร้อย ร่วงไปอีกหนึ่ง โอ้ย ตุยไปครับ มีอีกหรือเปล่า โอ้ย คือเราแดงเลยนะครับตอนนี้ คือเราไม่มีเลือดเลยนะ ชิบหายแล้ว เดี๋ยวผมจะลองดูไททันจากบนนี้ดูนะครับ โอเค เฮ้ย จอแดงหมดเลย <laughs> เกมนี้ก็จะมีด่านประมาณนี้นะครับ คือตอนนี้มันก็ยังไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ผมคิดว่าในอนาคตเกมนี้มันก็อาจจะมีอะไรเยอะมากกว่านี้นะครับ ถ้าใครที่ชื่นชอบแบบไททันอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าแบบเป็นแฟน Attack on Titan อยู่แล้วเนี่ย ก็สามารถลองดูเกมนี้กันได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่เล่นสนุกดีนะครับ โอเค แล้วไททันมันอยู่ไหนเนี่ย ชิบหายแล้วไง <laughs> ไม่รู้ว่าไปอยู่ไหนนะครับไททันนะ โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะให้ดูอันนี้นะครับ ตรงหน้าเมนูนะ มันก็มีหลากหลายโหมดนะครับ กราฟิกเราก็สามารถปรับได้นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นการจัดปุ่มในการเล่นนะครับ นี่ก็จะมี Quick Play นะครับ มีร้านค้าด้วยนะ ร้านค้าก็จะเป็นการเติมเงินนะครับ เราสามารถเติมเงินได้ด้วยนะ โอ้โห มีคาถาด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นดนตรี music Quick Play แล้วก็จะมีโหมดนะครับ นี่จะมีโหมด Multiplayer ด้วยนะครับ แล้วก็ Single Player นะ โอเคครับ Quick Play เล่นเร็ว มาครับ เดี๋ยวผมจะลองออกไปข้างนอกดูนะ ไม่รู้ว่าออกไปได้หรือเปล่านะครับ เอ้ย ออกไปไม่ได้นะครับ ตอนแรกผมคิดว่าออกได้นะ ชิบหายแล้วไง คือผมอยากออกไปข้างนอกมากเลยนะครับ ผมคิดว่าในอนาคตมันน่าจะออกได้นะ โอเค คือตอนนี้เขายังไม่ให้ออก ยังไม่ให้ออกนะครับ มา โอ้โห ชึบนี่ฟันไป <laughs> คือผมอยากได้มิคาสะมากเลยนะครับ ตอนนี้ไม่น่าจะมีมิคาสะนะ โอเคครับ นี่อย่างเท่เลย ฟืบโอ้โห ชึบ มาครับ เดี๋ยวเราจะจัดการไททันตัวนี้กันนะ โอ้โห เฮ้ย โอเคครับ ฟันไป โอ้ย เอาแดงแล้วแหละ เราโดนไททันตีนะครับ ชิบหายแล้วไง มา เดี๋ยวเราจะเอาคืนนะ มาได้เลยเจ้าไททัน นี่ฟันไป เฮ้ย แย่แล้ว ไม่นะ โห ไททันตัวใหญ่มากเลยนะครับ ฟัน ไม่โดนนะครับ คือเราต้องฟันที่คอนะ คอเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเล็งแป๊บหนึ่ง โอ้ ฟืบ อ้าว เรียบร้อย โอ้โห พยายามเล็งไปที่แบบท้ายทอยนะครับ มันเป็นจุดอ่อนของไททันนะ ฟืบ คือ ผมก็เคยดู Attack on Titan อยู่นะครับ แต่ก็ดูไม่จบนะ ใครที่ดูจบก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ โอเค มา มีไหน อยู่ไหนเอ่ย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See ya.